รู้สึกว่าอยากยกให้เป็นแบบตัวพ่อของวงการเลย
ได้ชื่อว่า Prince of Waseda
ไหมไม่ว่าจะเป็นแบบบทเล่นใหญ่บทตลกบทแบบขรึมๆอะไรอย่างเงี้ยเขาเล่นได้ทุกแนวจริงๆ
อืม เออ ซึ่งเขาก็แบบทำเรตติ้งได้สูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยนะอย่างแบบสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ daisuki
เจดราม่า
Plus
พลัส
พี่สาว
น้องสาวจ้า
ก็ในฐานะที่เราดูซีรีส์ญี่ปุ่นกันมานานมากเลยเนาะ
อืม
ก็แบบมีดาราในดวงใจหลายคนแต่ว่ามีคนนึงเนี่ยที่แบบรู้สึกว่าอยากยกให้เป็นแบบตัวพ่อของวงการเลย
โอ้โห
แบบเป็นรุ่นเก่าที่แท้จริงสามารถเล่นได้ทุกแนว
สุดยอด
อืม
กับวลีเด็ดค่ะนั่นก็คือใบไคชิดะหรือภาษาไทยก็คือเจ้าคืนเป็นสองเท่า
คุณไหมว่าคือใคร
อ่าคุ้นๆกันแล้ว
อ่า คนนั้นก็คือคุณซาไก มาซาโตะนั่นเอง
เย้ ก็เริ่มเลยก็คือเริ่มจากคุณซาไก มาซาโตะเกิดปี 1973ก็ตอนนี้ก็ 47 48นะถ้าเกิดใครไปดูหลังปี
ตอนนี้ก็ ใช่
2021 ก็ไปบวกอายุกันเองเป็นคนบ้านเกิดอยู่ที่มิยางิแล้วก็เป็นพี่ชายคนโตของบ้านเลย
ตอนประถมจนถึงมปลายเนี่ยคุณซาไกเขาก็เรียนอยู่ในโรงเรียนจังหวัดมิยางิเนี่ยแหละพอจะเข้ามหาลัยอ่ะเขาก็มีเป้าหมายอยากจะเป็นข้าราชการของแบบกระทรวงการต่างประเทศและอุตสาหกรรมอะไรประมาณนี้แหละประมาณว่าอยากให้มีอาชีพที่มั่นคง
ใช่พ่อแม่จะได้อุ่นใจอะไรอย่างนี้
แต่เขาก็ด้านไม่เก่งเลขก็เลยสอบมหาลัยไหนไม่ติดเลยก็เลยแบบสุดท้ายก็เลยได้เข้าคณะวรรณคดีของมหาลัยวาเซดะ
เออซึ่งก็เป็นมหาลัยที่แบบดังเหมือนกันนะแบบไม่ใช่แบบไก่กาอะไรคือจริงๆแล้วเนี่ยคุณซาไกอ่ะเขาก็แบบมีความสนใจเกี่ยวกับการแสดงมาตั้งแต่มปลายแล้ว
อืม ไม่ใช่เออ อืม
จนถึงมหาลัยคือมปลายอ่ะเขาก็อยู่ชมรมการแสดงที่โรงเรียนเหมือนกัน
อืม
แล้วพอมามหาลัยเขาก็แบบไปอยู่แบบชมรมที่แบบเขาแสดงละครเวทีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมหาลัยมันจะต้องมีซึ่งนั่นเขาก็แบบไปสร้างผลงานเออไปเล่นละครเวทีสาวๆมหาลัยอื่นมาแบบตามดูตามกรี๊ดจ้าจนแบบได้ชื่อว่า
ชมรม มากรีด
Prince of Waseda ด้วยความแบบเขาแสดงปุ๊บก็แบบ
สาวๆกรีด
เออมันจะมีออร่าบางอย่างพวยพุ่งออกมาเดี๋ยวเราจะไปเล่าเรื่องราวต่างๆของเขาต่อ
ซึ่งจุดนั้นอ่ะก็เป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญในชีวิตเขาเลยเพราะว่าเขาอ่ะอยากจะมุ่งมั่นในการแสดงจริงแบบจริงจังเลยก็เลยแบบเฮ้ยแล้วเราจะเสียเวลาเรียนไปทำไมอ่ะใช่ไหมก็เลยแบบลาออกเลยลาออกจากมหาลัยกลางคัน
อืม เออ ก็คือ อ๋อ
โดยที่แบบไม่บอกพ่อแม่ด้วยนะ
โอ้โห
อูถ้าบอกก็คือแบบจบอ่ะ
ก็โดนด่าไงเพราะก็ตอนหลังพ่อแม่เขาก็มารู้
เออ ตอนหลังพ่อแม่ก็รู้ก็เลยโดนตัดขาดทุกอย่างเลยก็เลยแบบลำบากไปพักหนึ่งเลย
อ่ะทีนี้พอเขาลาออกจากมหาลัยเขาก็ไปอยู่ในสังกัดในบริษัทที่เป็นแบบบริษัทนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยชื่อทานาเบะเอเจนซี่ซึ่งเขาก็ยังอยู่จนถึงปัจจุบันนี้เลยนะ
อืม อ๋อเหรอ
คือแบบยาวนานมากยาวนานมากจริงๆอ่ะช่วงแรกๆก็ยังไม่ดังไงก็รับเล่นอะไรเล็กๆน้อยๆไปก่อนแล้วก็ส่วนมากก็จะมีงานพากย์เออไม่น่าเชื่อว่าเขาเป็นแบบเซยูมาก่อนเซยูคือนักพากย์
อืม อืมจนกระทั่งถึงปี2004เนี่ยเขาก็ได้ถึงเวลาแจ้งเกิดละ
อืมอืม
จากละครไทกะของช่อง NHK
ละครไทยกะก็คือแบบแนวพีเรียดใส่ชุดนักรบเออ
แนวแบบย้อนยุคหน่อยอะไรเงี้ยก็คือจากเรื่องชินเซนกุมิ ก็คือเรียกได้ว่าหลังจากเรื่องเนี้ยงานเข้ามาแบบเยอะมากรัวๆเลย
รัวๆ เออ ส่วนมากก็แบบเป็นทั้งละครธรรมดาด้วยแต่ว่ามันก็จะมีแบบละครพีเรียดเยอะเหมือนกันใช่ไหมเออ
อืม จนในยุคนั้นอ่ะเขาได้แบบรับการจัดอันดับเป็นหนุ่มที่สาวๆชื่นชอบอันดับหนึ่งไปเลยของประเทศ
ในปี2004
เรียกได้ว่าเป็นสมบัติของชาติไปแล้ว
นะ โอ้โห
อืม
พอเขาปังกับละครแนวพีเรียดละครไทกะแล้วหลังจากนั้นเขาได้เล่นอีกหลายๆเรื่องและนั่นก็ทำให้เขาอ่ะได้พบกับภรรยาคนปัจจุบันจากละครเรื่องโอคุอ่ะถ้าใครเคยดูนี่จะแบบเอ้ยคุ้นๆและอะไรเงี้ยก็คือคุณคันโนะมิโฮะขึ้นรูปค่ะมาพบกันด้วยความเขาเรียกว่าอะไรจากตัวพ่อตัวแม่มาพบกันอ่ะเออมันก็เลยเข้ากันใช่ไหมซึ่งเขาก็ได้จดทะเบียนสมรสในปี2013
อืม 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 ใช่ เออ อืม ซึ่งจริงๆคุณคันโนะมิโฮะเนี่ยเขาก็เปลี่ยนนามสกุลเป็นซาไกนะแต่ว่าคนทั่วไปอ่ะเขาก็ยังเรียกนามสกุลเดิมคือคุณคันโนะอยู่เหมือนเดิมซึ่งประวัติเธอเนี่ยก็คือเรียกว่าเป็นตัวแม่ของวงการเหมือนกันเพราะว่าเล่นละครมาทุกแนวเลย
อืม อืมเยอะมากไม่เชื่อไปดูในวิกิจะแบบโอ้โห
เออ ใช่คือจะแบบโหปืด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 ยาวมากแล้วในปี 2013 เนี่ยคุณคันโนะมิโฮะเนี่ยก็มาไทยด้วยนะ
อ๋อ
ในงาน J Series Festival
ตอนนั้นฉันไม่อยู่อ่ะฉันอยู่ญี่ปุ่น
เออมีใครได้ไปงานนั้นหรือเปล่าอ่ะ
แอดมิน
<laughs> ซึ่งเราก็ไปเหมือนกัน แล้วก็สิ่งที่แบบโชคดีมากๆก็คือ
คือ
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 คือได้ลายเซ็นของคุณคันโนะมาด้วย
โอ้ยอะไรเนี่ยไหนอวดซิ
นี่นี่เอามาอวดด้วย
เห็นไหมอ่ะ
อันนี้คือลายเซ็นจริงๆของคุณคันโนะมิโฮะเลยที่เขามาไทย
เขียนว่าอะไรขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
2013
เออ
เดือน3 เออ
คือเรียกว่าแบบโชคดีโคตรๆอ่ะ
ทำไมอ่ะทำไมได้ไหนเล่าซิฉันไม่อยู่ในเหตุการณ์
คือตอนนั้นไปแล้วเขาก็จะแบบเหมือนสุ่มสุ่มที่นั่งใช่ไหมคือตอนนั้นไปกับพี่ชายไปกันสองคนแล้วก็แบบท้ายๆงานอะเขาก็บอกว่าเออเนี่ยมีของที่ระลึกจะแจกด้วยเป็นลายเซ็นขอให้ทุกคนก้มลงไปอยู่ใต้เก้าอี้ว่ามีอะไรแปะอยู่ใต้เก้าอี้หรือเปล่า
อืม อืม โอ้โห
ซึ่งเก้าอี้ตัวนั้นอะคือของพี่ชายนะ คือพี่ชายอะโชคดีมากคือได้แปะกระดาษอะไรบางอย่างไว้ก็เลยแบบ ก็เลยลุ้นตอนแกะออกมาคือได้ลายเซ็นของคุณคันโนะแบบโหดีใจมากได้ลายเซ็นมาด้วยสุดยอดก็ยังเก็บไว้
อื ม เออก็ยังเก็บไว้
ของงาน J Series Festival อ่ะให้ดูกันอีกรอบหนึ่ง
อ่ะผลงานล่าสุดในปี 2021 นะของคุณมิโฮะก็อย่างเช่นเรื่องอูจิโนะมุสุเมะวะคาเรชิกาเดคิไน
อืม
อ่ะก็เล่นเป็นบทแม่ละตอนนี้เล่นเป็นบทแม่กับลูกสาวก็คือ
อืม ฮามาเบะ
ฮามาเบะมินามิจังนะ
อ่ะกลับมาที่เรื่องของคุณซาไก
อืม
กันต่อ ก็คือใครที่ได้แบบดูซีรีส์ญี่ปุ่นมานานเนี่ยก็จะแบบเห็นถึงฝีไม้ลายมือในการแสดงของเขาอยู่แล้วใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นแบบบทเล่นใหญ่บทตลกบทแบบขรึมๆอะไรอย่างเงี้ยเขาเล่นได้ทุกแนวจริงๆแล้วคือแบบเขาเป็นธรรมชาติแล้วก็แบบเต็มที่กับบทนั้นด้วยอ่ะ
อืม เออ ใช่ คือถึงแม้จะแบบบทยาวกี่หน้า
อืม
A4 อ่ะก็คือท่องได้แล้วก็พูดได้ธรรมชาติมาก
เออ สุดยอดอ่ะ
มีพลังสุด
วันนี้เราก็จะมาแนะนำหนังกับละครที่เราชอบแล้วก็เป็นเรื่องเด็ดของคุณซาไกด้วยทั้งหมด3เรื่องด้วยกัน
ๆอย่างตอนช่วงต้นคลิปเราได้แบบเปิดตัวไปด้วยคำว่า
倍返しだ。
เจ้าคืนเป็น2เท่า อันเนี้ยก็คือมาจากเรื่อง hanzawa naoki คือใครแบบยังไม่ได้ดูอะรีบไปดู
คือเรื่องนี้แบบแนะนำมากๆ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ
hanzawa naoki เนี่ยก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับนายธนาคารหักเหลี่ยมเฉือนคมกัน
อือหือ
คือแบบพูดถึงธนาคารอาจจะดูแบบโอ๊ยไกลตัวเราแบบ
เออดูน่าเบื่อด้วยเออ
ไม่สนุกหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่คือเรื่องนี้คือแบบสุดยอดของความมันดูจบปุ๊บต้องดูต่อดูต่อดูต่อเลยอะ
ใช่
เออคือฮันซาวะเนี่ยถูกใส่ร้ายว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้ธนาคารที่เขาทำงานอยู่เนี่ยสูญเสียเงินไป500ล้านเยน
อือหือ
ซึ่งจริงๆเขาก็แค่ทำตามคำสั่งหัวหน้าเท่านั้นเองแหละ
เออแต่ทำไมต้องมารับผิดชอบอยู่คนเดียว
เออเขาก็แบบ แบบไม่ยุติธรรมเลยนี่นาแบบคือเขาก็เลยต้องแบบไปสืบสวนเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็แบบหาทางแก้ไขเพื่อให้ตัวเองอ่ะพ้นผิดแล้วก็จริงๆมีอีกวลีเด็ดหนึ่งก็คือแบบคุกเข่าลงซะแบบเพื่อเป็นการขอโทษอะไรอย่างเงี้ยคือในเรื่องก็จะมีแบบอีกคนนึงที่เป็นคู่ปรับหยิ่งในศักดิ์ศรีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเออก็จะแบบดูแล้วจะมันมาก
โอ้โห อื ม เออซึ่งเขาก็แบบทำเรตติ้งได้สูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยนะอย่างแบบในตอนจบอะได้
เออ
45.5%ในภูมิภาคคันไซก็คือในแถบโอซาก้าแล้วก็ 42.2%ในแถบคันโตก็คือแบบทางโตเกียวโหเรตติ้งขนาดเนี้ยไม่เคยมีใครทำได้นะเรตติ้งละครส่วนมากคืออะไร
อืม จริง สิบ
10
สิบก็คือถือว่าดีมากแล้วอะ
13 เออ13ก็ถือว่าเยอะแล้วอะไรเงี้ยแต่คือ45คือแบบมาจากไหน
ใช่
คือเหมือนดูทั้งกันทั้งประเทศเลยอะแล้วเขาก็มีภาค2ด้วยใช่ไหมที่เพิ่งฉายไป
คือแบบ ใช่ อืม ภาคสองก็คือฉายตอนปี2020คือจากภาคที่แล้วว่าเหมือนฮันซาวะสุดท้ายก็โดนย้ายโดนเด้งแบบคนดีมักจะโดนเด้งไปที่อื่นอะไรประมาณเนี้ย
เออ
เออก็โดนเด้งไปแบบบริษัทการเงินเล็กๆซึ่งจู่ๆก็แบบต้องมาช่วยกอบกู้บริษัทไอทีตอนหลังก็แบบมีกอบกู้สายการบิน
อืม เข้ากับสถานการณ์ช่วงนี้โควิดอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่ ซึ่งภาคเนี้ยก็จะไม่ได้แค่แบบเอาคืนเป็นสองเท่าแล้วแต่จะเอาคืนเป็นร้อยเท่าพันเท่ากันไปเลย
โอ้โห
คือโอ้โหความสนุกยิ่งแบบทวีคูณเข้าไปอีก
ต้องไปดูแล้วจริงๆอ่ะเรื่องต่อไปก็แบบเป็นเรื่องเด็ดเหมือนกัน
ภาคนี้คือแบบหยุดดูไม่ได้อ่ะ อืม
ก็บทพูดยาวเหมือนเดิมมีความแบบชึกชะชึกชะเหมือนกันก็คือเรื่อง Legal High
อืม
ก็คือเรื่องเนี้ยคุณซาไกก็ได้แสดงเป็นทนายความที่แบบฝีปากกล้าขอแค่คุณมีเงินมาผมจะทำให้คุณชนะ
เรียกว่าหน้าเงินนั่นเอง
เออแบบว่าจะถูกจะผิดอ่ะเดี๋ยวทำให้ชนะเองเอาเงินมาอย่างเดียว
เออ ใช่
เรื่องนี้ก็จะตลกตลกนิดนึงแต่แบบมันตลกแบบเครียดด้วยอ่ะแต่ด้วยความแบบท่าทางของเขาอ่ะอย่างดูดิแบบปาดผมเรียบอย่างเงี้ยแล้วก็ทำหน้าแบบอะไรอ่ะ
อืม
<laughs> ทำ
คือเรียกว่าเล่นใหญ่มากอ่ะเออ
เออเล่นใหญ่เออตลกอ่ะ
คือเราในเรื่องก็จะเล่นคู่กับนักแสดงหญิงก็คืออารากากิยูอิหรือก็คืองากิซึ่งงากิเนี่ยก็แสดงเป็นทนายที่แบบรักในความยุติธรรมรักในความถูกต้อง
อ่ะ อืม ใช่ อืม
ก็เล่นมาเป็นคู่หูกันก็ต้องแบบคอยขัดอีหน้าเงินเนี่ย
แต่ก็คืออยู่ทีมเดียวกัน
ทีมเดียวกันแต่คอยแบบคอยขัดอะไร
อืม มาพูดถึงหนังกันบ้างดีกว่า คุณสกายเนี่ยเขาก็ไม่ได้แสดงละครอย่างเดียวนะเขาก็แบบมีหนังหลายเรื่องเหมือนกัน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มีเรื่องราวที่แบบชอบมาก ก็คือเรื่อง Destiny Kamakura Monogatari ที่ฉายในปี 2017 คือตอนนั้นอะอยู่ญี่ปุ่นพอดี เหมือนเขาก็เอาเรื่องนี้เป็นแบบ trailer ฉายเรื่องอื่นๆ ก็เลยแบบเฮ้ยอยากดูอะน่าสนใจ
อืม
เนื้อเรื่องแปลกใหม่ดี แล้วก็คุณซาไกเป็นคนเล่น
อืม
คือเรื่องราวเนี่ยมันจะเกี่ยวกับว่านางเอกอะเป็นตัวหลักนะ ก็เล่าถึงว่านางเอกเนี่ยเขาแต่งงานเข้ามาอยู่ในเมืองคามาคุระ ซึ่งอยู่กับนักเขียนนิยายคนหนึ่งก็คือคุณซาไกเนี่ยแหละ ซึ่งในเมืองคามาคุระเนี่ยจะเต็มไปด้วยเทพเจ้า ปีศาจต่างๆ ที่แบบเป็นของญี่ปุ่นอะเดินปะปนอยู่ในเมืองกับคนเลย ใช้ชีวิตร่วมกับคน แปลกใหม่ดี
อืม
เนื้อเรื่องแปลกใหม่มาก
ซึ่งเรื่องราวของภูตผีวิญญาณเนี่ยเราไม่ค่อยรู้จักของญี่ปุ่นมากเท่าไหร่นักอะพอได้รู้เรื่องเนี่ยก็รู้สึกว่าแบบเออเขามีเยอะเนอะแล้วก็แบบมีแปลกๆทั้งนั้นเลยซึ่งเขาก็ทำ CG ได้ออกมาเนียนมากรู้สึกแบบประทับใจตรงนี้มากยังจำแบบภาพแบบเหตุการณ์นั่งรถไฟอะไรเงี้ย
เออฉากนั่งรถไฟอะ
เออยังจำฉากได้ถึงจนถึงปัจจุบันนี้เลยอะอืม
ความรู้สึกในตอนนั้นคือแบบเหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์อะเออความแฮร์รี่พอตเตอร์ฉบับญี่ปุ่น
เออ
<laughs> สัตว์เวทมนต์กลายเป็นกระปัด
กระปะ <laughs> อะไรอย่างนี้
<laughs> กระปะ อ่ะก็จากประวัติคุณซาไกนะแล้วก็ทำให้เรารู้สึกว่าเออดีจังเลยโนที่เขาอะรู้ตัวเองตั้งแต่เด็กว่าอยากจะเป็นนักแสดงแล้วก็แบบทุ่มเทฝึกฝนต่างๆมากมายจนทำให้เขาแบบโด่งดังจนถึงตอนนี้
อืม สำหรับใครที่กำลังมีความฝันอยากจะลงมือทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็อยากให้ลองลงมือทำดูนะคะเพราะว่าถ้าเรามัวแต่คิดแล้วเราไม่ลงมือทำสักทีเนี่ยเราจะไม่มีวันรู้เลยว่ามันจะดีหรือว่ามันจะไม่ดีอย่างน้อยๆการได้ลงมือทำอะไรลงไปเนี่ยมันก็ย่อมดีกว่าการที่คิดเพียงอย่างเดียวเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ
อืม ค่ะ อ่ะสำหรับคลิปหน้านะคะจะเป็นประวัติของดาราดังคนไหนนะคะก็อย่าลืมติดตามกันนะคะถ้ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องเราด้วยนะคะ
お願いします
โอเนไกชิมัส
สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย
บ๊ายบาย